เนี่ยนะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไอตัว ไอตัวเนี้ยเหมือนมันอ่านค่าช้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร ตอนนี้มันค่อนข้างมืดครึ้ม เดี๋ยวกลัวไปส่งไปรษณีย์ไม่ทันนะ อ่า เพิ่งทำได้เหมือนกัน เอส เอ็ม เอส ทีนี้ก็ โค้ดเนี่ยไม่ได้แก้อะไรเลย ก็คือ ของเก่า test ตั้งนานไม่ได้ ของเก่าไม่ได้แก้เลยนะ เพราะว่า คิดว่าน่าจะส่งได้ ตอนนี้มันยังไม่มี เอส เอ็ม เอส ก็เลยจะไม่ส่ง เพราะว่าถ้ามันมี เอส เอ็ม เอส ถึงจะส่งเข้าโหมดนี้ ถึงจะเข้าฟังก์ชันนี้นะ ทีนี้พอไม่มี เอส เอ็ม เอส มันอาจจะยังไม่เข้า ถ้ามันเข้ามันก็แค่ทำตามนี้เลย เวลาเราจะดูเราก็กด Serial Monitor ดูได้เลยว่ามันทำถึงบรรทัดไหนบรรทัดไหน ต่อมาก็เป็นอันนี้อันนี้โค้ดที่เพิ่มเข้าไป ก็จะคือ Serial Event ก็คือมันไม่สนใจว่าจะเป็น delay หรือไม่ delay เมื่อมี serial เข้ามามันจะเด้งมาทำบรรทัดนี้ หรืออาจจะรอ delay ก่อนอะไรแบบนี้ อ่า ก็จะมีก็เช็ค serial แล้วก็เช็ค แล้วก็อ่านค่าเข้ามา แล้วก็มา index of เพื่อค้นหาคำว่า open แล้วก็คำว่า row พอตั้งเสร็จก็ปิดไปแล้วก็ตั้งให้มันลบข้อความ อ่ะ เท่านี้ ทีนี้ก็ อ่ะ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างใช้เหมือนเดิม อ่า เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งไม่ทันก็เลย ตอนนี้ จี พี เอส ยังไม่มาเลยรอนานมากแล้ว อ่ะ ก็ส่ง Open ก็โค้ดไปนี่นะ อ่ะ พิมพ์มาเลย Open ตัวเล็กหมดเลยนะ ตัวเล็กหมดเลย อ่ะ ตัวเล็กหมดเลยนะ แล้วก็กดส่ง แล้วก็ส่ง ถ้ามี จี พี เอส อาจจะช้ากว่านี้นะ อ่ะ ติดละเห็นไหม อ่ะ ต่อไปก็โค้ด จริงๆคาดคิดคิดไว้ จี พี เอส อะยังไงก็ต้องทำงาน เพราะว่า จะทำหรือไม่ทำ เพราะเราไม่ได้มาตั้งเปิดปิดตลอด อ่า ถ้ามันมันมันอาจจะพลาดพลาดก็ตอนที่ตั้งเปิด หรือค่าส่งไม่ครบสมบูรณ์อะไรเงี้ย เพราะทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ถ้าจะดูว่าชัวร์ไหม เราก็แค่มาเปิด Serial Monitor แล้วดู แล้วก็ดูดูตรงค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ว่ามันส่งมาถูกต้องไหมแค่นั้น อ่า อันนี้ส่งโค้ดนะ เพราะ จี พี เอส ยังไม่มาเลยป่านนี้แล้ว นานมากแล้ว ดับเลยเห็นไหม เรื่องเรื่องกลัวไปส่งไม่ทัน อ่า โอเคนะครับ